ครับอาจารย์การเขียนแบบเพื่อยื่นขออนุญาตรูปตัดและรูปด้านเนี่ยรูปด้านจะเรียงกันอยู่ก่อนรูปตัด หรือควรเขียนรูปตัดก่อนนะครับเพราะจะได้ วัดระยะห่างที่ถูกต้องครับ
ครับ
โดยเฉพาะพวกความสูงอาคาร
คืออันเนี้ยเราเวลาการสอนเขียนแบบนะครับ ในแบบเนี่ยโอเคแหละเขาก็ไม่ได้พูดว่ากฎหมายให้เรียงยังไง แต่ถ้าไปดูรายละเอียดเนี่ยเขาเขียนว่าแบบแปลน หมายความว่าผังพื้นรูปด้านรูปตัด
แม่
เราอาจจะเรียงแบบนี้ได้
อืม
แต่เวลาสอนเขียนแบบหรือเวลาเราเขียนแบบใน เราจะยื่นขออนุญาตหรือนำไปใช้ในการก่อสร้างนะครับ
อืม
เราควรจะเขียนรูปตัดก่อน เพราะการเขียนรูปตัดก่อนเนี่ยมันจะมี สิ่งที่มองเห็นอยู่ข้างใน
อืม
มันเหมือนโครงสร้างเนี่ยว่าคานเนี่ย เท่าไหร่
อืม
นะครับพื้นอีกเท่าไหร่
อืม
แล้วก็อีกตัวนึงก็คอนกรีตทับหน้าอีกเท่าไหร่หรืออะไรแบบนี้
อืม
หรือปูนทรายอีกเท่าไหร่ นะครับ หรือคานตรงนี้เท่าไหร่ชันทันเท่าไหร่แปรเท่าไหร่
อืม
กระเบื้องอีกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นระยะความสูงที่แท้จริง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการเขียน ว่า ยื่นขออนุญาตในของรูปตัดรูปด้าน เราก็ต้องดู นะครับสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือการบอกระยะ นะครับโดยเฉพาะความสูงในระดับต่างๆนะครับเช่น
ใช่
ในส่วนของ ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเนี่ยคิดวัดความสูงยังไง วัดนะครับไม่เหมือนกับต่างจังหวัด
อืม
เพราะต่างจังหวัดเนี่ยใช้กฎกระทรวงฉบับที่55แต่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็บอกว่าวัดความสูงที่ระดับ
ครับ
ถนนสาธารณะด้านหน้าจนถึงส่วนที่สูงที่สุด
ถนน อืม
อันนี้ก็คืออาคารทั่วไปนะ
ครับ
ก็คือไม่ใช่อาคาร สูงอาคารขนาดใหญ่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ระดับอ้างอิงก็โอเค
อืม
ก็คือบวกลบ00 benchmark เนี่ย ก็คือ ที่ระดับกึ่งกลางถนนสาธารณะด้านหน้าถามว่าทำไมต้องเอากึ่งกลางด้วยเพราะกึ่งกลางนี่มันสูงที่สุด
อืม
แล้วมันก็ลาดเอียงมาด้านข้างที่มีคูระบายน้ำใช่ไหมครับ
ต้องทำ ใช่
แล้วก็ ระดับพื้นภายใน
อืม
ระดับพื้นชั้นที่2ก็ต้องบอก
อืม
เพราะมันจะมีกฎหมายว่าถ้าเป็นอาคารนี้พื้นถึงพื้น floor to floor เนี่ยเท่าไหร่
ไม่น้อยกว่าเท่าไรอะไร
และตรงนี้จากพื้นถึง ระดับคานบนหลังคาเท่าไหร่
อืม
นะครับหรือพอลาดเอียงมานะครับจันทลาดเอียงก็ระดับใต้ชายคาเท่าไหร่เนี่ยอะไรแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็ระดับบนอกไก่แต่ที่อีกตัวนึงก็คือระดับสูงสุดของอาคารก็ต้องบอก
อืม ครับ
เพราะในต่างจังหวัดมันก็มีกฎกระทรวงผังเมืองรวมเหมือนกัน
ครับ
ที่บางอย่างมีบอก ระยะที่ระดับสูงสุดความสูงอาคาร เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นระดับถนนสาธารณะระดับดินถมระดับพื้นชั้นล่างพื้นชั้นบนใต้ชายคายอดผนัง
ใช่ อืม
นะครับเขาเรียกยอดผนัง
อืม
ก็คือบนคานหลังคา
สำคัญ
เพราะฉะนั้นในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับที่บังคับใช้กฎกระทรวงฉบับที่55เนี่ย
อืม
อ้างอิงตรงไหนก็แล้วแต่ไม่เป็นไร จะเป็น กึ่งกลางถนนด้านหน้าหรือระดับ
อืม
ทางเท้า
อืม
แต่เขาจะเริ่มวัดความสูงที่ระดับพื้นดินที่ก่อสร้างที่เราถม
พื้นดินที่ก่อสร้าง
ระดับ
ครับ
เนี้ยจนถึงระดับ ยอดผนังหรือบนคาน
ครับ
นะครับถ้าเป็นอาคารทรงจั่วหรือปั้นหยา
อืม
นะครับและก็ระดับที่ สูงสุดของอาคารก็ต้องบอก
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับในการบอกต่างๆเนี่ยควรจะต้องแสดงตรงนี้เป็นข้อผิดพลาดที่เรา
บอกให้ครบดีกว่า
ไม่ค่อยตระหนักกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนความสูงในลักษณะนี้การพิจารณาว่าระยะห่างของประตูหน้าต่างห่างจากแนวเขตที่ดินเท่าไหร่
อืม
หรือความสูงของอาคารนี้ผิดไหม
ครับ
จากกฎกระทรวงผังเมืองหลวง ก็มันกำหนดระดับ สูงสุดไว้
อืม
มันก็พิจารณาแบบได้ง่ายขึ้นด้วยอะไร
ครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ